ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ตอน อภินิหารเกจิคู่บารมีหลวงปู่สวง เมื่อทางช่องได้ติดต่อขอสัมภาษณ์พระครูสังฆรักษ์สภาทีปะธโม หรือที่ลูกศิษย์เรียกท่านว่าพระอาจารย์เปิ้ลวัดเลียบราชบำรุง ซึ่งเมื่อทางช่องขอสัมภาษณ์ให้ท่านเล่าเรื่องราวในอดีตของหลวงปู่สวงกับหลวงพ่อสร้อยท่านตอบว่าได้เลย นับว่าเป็นเกียรติอย่างสูงที่ทางช่องได้รับความเมตตาจากท่านในครั้งนี้ เมื่อทางช่องไปถึงปรากฏว่าพระอาจารย์เปิ้ลได้นั่งรออยู่แล้วและยังได้รับการอำนวยความสะดวกจากพระอาจารย์และลูกศิษย์ที่คอยรับใช้ท่านเป็นอย่างดี ทางช่องต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ ในคลิปนี้พระอาจารย์เปิ้ลได้เล่าถึงความผูกพันระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์ที่มีอย่างเหนียวแน่น แม้แต่กาลเวลาก็ไม่สามารถทำลายความผูกพันอันนี้ได้ นั่นคือความผูกพันระหว่างหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินกับหลวงพ่อสร้อยวัดเลียบราชบำรุง ซึ่งเป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อครั้งหลวงพ่อสร้อยยังเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายอยู่ตามท้องนาในกัมพูชา แค่ครั้งแรกที่เด็กชายสร้อยได้เจอกับหลวงปู่สวง เด็กชายสร้อยก็ได้เจอปาฏิหาริย์จากหลวงปู่สวงที่ช่วยชีวิตให้เด็กชายสร้อยให้รอดพ้นจากระเบิดที่กัมพูชา จนได้เป็นหลวงพ่อสร้อยที่โด่งดังและทุกคนรู้จักในทุกวันนี้ และถ้าหากว่าไม่ใช่เพราะว่าปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงในวันนั้น พวกเรา คงไม่มีหลวงพ่อสร้อยศิษย์คู่บารมีหลวงปู่สวงในวันนี้ ซึ่งเรื่องราวที่พระอาจารย์เปิ้ลได้เล่าให้ฟังในคลิปนี้ เป็นแต่เพียงแค่บางส่วนเท่านั้น หลวงพ่อสร้อยเป็นพระภิกษุ เชื้อสายเขมรที่เข้ามาจำวัดอยู่ในประเทศไทยเช่นเดียวกับหลวงปู่สวง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลวงพ่อสร้อยก็ได้เดินธุดงค์เรื่อยมาทางบ้านแดงอำเภอละหานทรายด้วยเท้าเปล่าจนเข้าเขตประเทศไทย และมาจำพรรษาอยู่ที่วัดแจ้งอำเภอประโคนชัย ซึ่งที่นั่น มีชาวกัมพูชาอยู่มาก จากนั้นท่านจึงเดินทางเข้าสู่กรุงเทพ แต่ท่านก็หาวัดจำพรรษาอยู่ไม่ได้ ในที่สุดท่านก็เดินธุดงค์ต่อไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจำพรรษาอยู่ที่วัดโพสีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น และมีโอกาสได้เรียนภาษาไทยตั้งแต่แรกเริ่มอย่างถูกต้อง หลวงพ่อสร้อยเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าเพื่อเสาะหาสัจธรรมและวิชาต่างๆจากเกจิอาจารย์ทุกจังหวัดในประเทศไทย จากนั้นก็เดินเท้าเข้าสู่ประเทศพม่า และอยู่ที่นั่นถึงสามปี ออกจากพม่าเข้าสู่ประเทศอินเดีย และอยู่ที่นั่นอีกห้าปี ออกจากอินเดียต่อมายังประเทศจีนตอนล่าง มายังเวียดนามตอนเหนือ ผ่านมายังประเทศลาว และสุดท้ายก็เข้าสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง หลวงพ่อสร้อยเคยเล่าประวัติของท่านที่ได้เจอกับหลวงปู่สวงในครั้งแรกให้บรรดาลูกศิษย์ฟังว่า ท่านเกิดเมื่อตอนที่สงครามกลางเมืองของเขมรกำลังระอุ ชาวบ้านต้องอพยพย้ายถิ่นฐานมาตามแนวตะเข็บชายแดนซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายและกระสุนปืน ลูกระเบิดและกับดักระเบิด หลวงพ่อสร้อยหรือว่าเด็กชายสร้อยในขณะนั้นรวมทั้งชาวบ้านจำนวนมากก็ได้พึ่งพาอาศัยพระภิกษุชรารูปหนึ่งคือหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงท่านนี้เป็นพระลึกลับไม่มีใครรู้ว่าท่านคือใครมาจากไหนมีความเป็นมาอย่างไรทราบแต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนบอกว่าเกิดมาก็เห็นหลวงปู่สวงแล้ว ท่านเป็นของท่านแบบนี้แหละ พบกี่ทีกี่ทีก็ไม่เห็นแก่ จนตัวเองแก่เข้าไป เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้วท่านก็ยังเหมือนเดิม แม้แต่พระรูปหนึ่งที่หลวงพ่อสร้อยเคยเดินบิณฑบาตตามในวัยเด็ก ซึ่งตอนนั้นท่านอายุเก้าสิบห้าพรรษา ท่านก็เล่าให้หลวงพ่อสร้อยฟังว่า ตอนที่ท่านอายุเท่ากับเด็กชายสร้อย ท่านก็เคยเดินบิณฑบาตตามพระรูปหนึ่งอายุเก้าสิบห้าพรรษา แล้วก็เล่าถึงเรื่องหลวงปู่สวงให้ฟัง เหมือนกับที่ท่านเล่าให้หลวงพ่อสร้อยฟังในตอนนี้เลย และนี่ ก็เป็นอีกคำยืนยันหนึ่งว่า ในอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าใครที่ได้เจอกับหลวงปู่สวง ไม่ว่าใครจะเจอท่านในช่วงไหนท่านก็ยังเหมือนเดิม หลวงพ่อสร้อย ที่ใครๆก็บอกว่าท่านเก่งมาก แล้วหลวงปู่สวงที่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อสร้อยล่ะ ท่านคิดว่าจะเก่งขนาดไหน เรามารับฟังหลวงพี่เปิ้ล เล่าถึงประวัติและความผูกพันระหว่างหลวงปู่สวงกับหลวงพ่อสร้อยกันเลยครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์เปิ้ลครับ วันนี้ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยก็จะได้มาขอสัมภาษณ์พระอาจารย์เปิ้ล เพราะว่าพระอาจารย์เปิ้ลอยู่ที่วัดเลียบราชบำรุงกรุงเทพมหานครวัดเลียบราชบำรุงนี้ก็เป็นวัดหนึ่งที่หลวงปู่สวงท่าน เดินทางมาที่วัดเลียบนี้บ่อยมากโดยเฉพาะในกรุงเทพ วัดที่หลวงปู่สวงจะมาบ่อยๆก็คือวัดนี้ เอ่อพระอาจารย์เปิ้ลได้เคยเห็นหลวงปู่สวงไหมครับตอนที่หลวงปู่สวงมาที่วัด
เห็นจ้ะ
ครับผม
ได้เห็นตลอด
เอ่อหลวงปู่สวงจะมาตอนไหนฮะที่หลวงปู่ที่อาจารย์เปิ้ลเห็นนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็ จะนั่งรถโยมมา
ครับ
เนาะจะเป็นรถตู้บ้างรถ ปิกอัพบ้าง
ครับ
ท่านก็จะชี้ทางให้มาแล้วก็จะมาโผล่อยู่หน้าวัดเรียบแล้วก็ต้องเข้า
ครับ
เข้ามาตลอด
ครับ
จ้ะ
เอ่อหลวงหลวงพ่อสร้อยนี่เป็นเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวง
เออ เออแล้วหลวงพี่เปิ้ลทราบไหมครับว่าเออหลวงพ่อสร้อยนี่เป็นคนเขมรแล้วอยู่ที่ไหนยังไงอะไรฮะ
หลวงพ่อสร้อยเป็นคนเขมร
ครับ
อยู่ที่เสียมเรียบ
ครับ
ท่านอยู่ที่เสียมเรียบ โยมบิดาท่านเป็นคนไทย
อ๋อคนไทยเหรอฮะ
ครับโยมแม่ท่านเป็น คนเขมร
อ๋อครับ
จ้ะ
อืม
เป็นข้าราชการชุดสุดท้ายสมัยรัชกาลที่ห้า
โอ
ก่อนจะแบ่งแยกดินแดน
้ อืม แล้วตอนที่แล้ว เอ่อหลวงพ่อสร้อยมาไปมายังไงถึงมาอยู่ที่วัดเลียบนะ
ท่านธุดงค์มาครับ
เหรอครับ
ก็พอดี ก่อนที่ท่านจะมาอยู่วัดเลียบนี่ท่านธุดงค์ไปเรื่อยครับสมัยท่านบวชท่านบวชตอนอายุท่านสิบเก้าท่านก็มาอยู่กับหลวงปู่สวงพักหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็แยกย้ายกัน แยกจากหลวงปู่สวงมาท่านก็ธุดงค์ไปเรื่อย
ครับ
ครับไปอยู่ขอนแก่นบ้างอยู่ที่นู่นที่นี่บ้าง
อืม
แล้วจนสุดท้ายมาอยู่ที่วัดเลียบเนี่ยปีสองพันห้าร้อยแปด
อืม
ครับ
แล้วพอจำได้ไหมครับว่าหลวงปู่สวงท่านมาช่วงปีไหนฮะ
หลวงปู่สวงมาวัดเลียบครั้งแรกประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ
อืม แล้วตอนที่หลวงปู่สวงมาที่วัดเลียบเนี่ยเอ่อหลวงพี่เปิ้ลเห็นอภินิหารอะไรกับหลวงปู่สวงบ้างไหมฮะ
ครั้งแรกเนี่ยหลวงพ่อสร้อยท่านจะสั่งไว้ก่อนที่หลวงปู่สวงจะมาเนี่ยว่าถ้าเจอพระนุ่งผ้าขาดขาดนุ่งผ้าเก่าๆ
ครับ
หรือว่า แต่งตัวไม่สำรวมห้ามห้ามบ่นห้ามว่า
ครับ
ครับ ห้ามบ่นห้ามว่าให้ให้ดูเฉยๆ
อืม
ท่านกลัวว่าจะเป็นกรรมต่อกัน
อืม
ท่านท่านจะสั่งไว้ก่อนล่วงหน้าประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ
ครับ
แล้วก็ หลวงปู่สวงก็มา
เห็นได้ทราบข่าวว่าหลวงหลวงปู่สวงนี่เคยออกบิณฑบาตที่นี่ด้วยใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่ท่านจะเดินครับสมัยนั้น ท่านมาเนี่ยวันไหนถ้ามีตลาดนัดที่ลานวัดท่านก็จะเดิน หยิบ ถ้าท่านอยากฉันอะไรท่านก็หยิบของท่านครับ
เออ
<laughs>
แล้วหลวงปู่ได้เคย เอ่อพูดคุยอะไรกับหลวงพ่อสร้อยเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างฮะ
ส่วนใหญ่ท่านจะคุยกันสองต่อสองจะไม่มีใครไปยุ่ง
อืม ครับ
ครับท่านจะคุยภาษาเขมรกันอยู่ในห้อง แต่ว่าถ้าท่านลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ยเวลาญาติโยมมาท่านจะไม่ค่อยพูดท่านจะยิ้มอย่างเดียว
อืม หลวงปู่สวงเคยมาปลุกเสกพวกวัตถุมงคลบ้างไหมครับ
ก็มีอยู่ครับมีมีเสื้อยันที่ว่าท่านท่านมา
เออ มีเสื้อยันเหรอฮะ
ครับ
ของของวัดเรียบเราของหลวงของพระสร้อยเหรอฮะ
ครับ เสื้อยันออกปีสามสาม
อ๋อ
สมัยนั้น เอาไปแจกทหารเขมรด้วยอะไรด้วยครับ
อื ม
สมัยเขมรสามฝ่าย
เสื้อยันมีมีอยู่ไหมครับ
มีแต่ว่าหายาก
เอ่อ
ยากหน่อยเพราะว่าหมด
หลวงพ่อของพระอาจารย์เปิ้ลมีไหมผมจะถ่ายเก็บเอาไว้หน่อย
พอมีบ้างครับ
เลยฮะเออจะได้ถ่ายเก็บไว้ว่าเออเสื้อยันตัวนี้เป็นของปี
พอมีอยู่ จ้ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่หลวงพ่อสร้อยทำแล้วก็หลวงปู่สวงมาปลุกเสกด้วยใช่ไหมฮะแล้วแจกทหาร
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อืม
แล้วก็จะมี
อ๋อ
ปี ปีสามแปดที่ว่า
สามแปด
สร้างรูปเหมือนหลวงปู่สวงองค์เล็กตั้งหน้ารถ
อืม อ๋อ
นั้นๆท่านก็มาเสก
อ๋อนั่นเป็นทองเหลืองเล็กๆใช่ไหมฮะเป็นทองเหลืองเล็กๆอืม
ครับใช่ฐานกลม ของวัดเรียบปีสามแปดแล้วก็เป็นรูปถ่ายคู่
อืม รูปอะไรนะฮะ
เป็นรูปครับรูปถ่ายคู่หลวงปู่สวง
อ๋อรูปถ่ายคู่กับหลวงปู่สวงอย่างนี้อ่า
ครับรูปหลวงพ่อสร้อยคู่กับหลวงปู่สวง
อืม
พอดีโยม อัดมาถวายแล้วท่านก็มาเสกด้วยแล้วก็จะมีเป็นการ์ดครับเป็นการ์ดรูปหลวงปู่สวงหลวงพ่อสร้อย
ครับ อ่า อืม
ครับ
เอ๊ะเห็นมันมีในตลาดที่เป็นการ์ดของหลวงปู่สวงใบเดียวมันเหมือน เอ ที เอ็ม อะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมเป็นรูปหลวงปู่สวงองค์เดียว
ครับนั่นปีปีสามแปด
แล้วทั้งหลังเป็นรูปประคำหรือไงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนั่นปีสามแปด
แล้วก็จะมีรูปหลวงพ่อสร้อยแยกต่างหาก
เหรอ
ข้างหลังเป็นรูปประคำ
อืม อืม
<laughs>
แล้วตอนที่หลวงปู่สวงมาที่วัดเลียบนี่หลวงปู่สวงมาจำวัดไหมครับ
มา เต็มที่ก็ คืนหนึ่งถึงสองคืนแล้วก็กลับ
นะฮะ
ครับ
อืม
ไวสุดก็ จอดรถหน้ากุฏิแล้วก็กลับเลย
อ้าว เหรอฮะ
<laughs> ครับ
เออ
ไวสุด
แล้วหลวงพี่เปิ้ลได้ไปเข้าไปกราบหลวงปู่สวงเข้าไปคุยท่านไหมหรือว่าอะไร
ก็เข้าไปคุยครับส่วนใหญ่ท่านก็ยิ้ม
ท่านพูดเขมรครับ
ถ้าครับผู้เขมรถ้าท่านอารมณ์ดีก็ ท่านก็จะเอาปากกาเมจิกเขียนให้
เรื่องราวของหลวงปู่สวงที่ได้มาที่วัดเลียบแค่เริ่มต้นเท่านั้น ในคลิปหน้า เราจะมาฟังเรื่องราวที่หลวงปู่ได้สร้างปาฏิหาริย์ไว้มากมายที่วัดเลียบกับลูกศิษย์ของท่านหลวงพ่อสร้อย จากปากของหลวงพี่เปิ้ล ที่โยมพ่อและโยมแม่ของท่านเป็นโยมอุปถากหลวงพ่อสร้อย พบกันในคลิปหน้าครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ